ดเหรอ
ใช่ค่ะ ไข่ยางมะตูมอะค่ะ
เออ
เด็กน้อยกิน
โอ้โหลุงกินด้วยได้ไหม
กินไปแล้ว
ให้ลุงกินไหม ได้เปล่า
ได้ไหม ไม่ยอมพูด
นี่
บะหมี่ไปหมดไปชามหนึ่งอะเนี่ย มาเอาอีก แกงเนี่ย แกงกิน
เรากินบะหมี่ไปแล้วด้วย
บะหมี่ไปแล้ว
หิวมาจากไหนไม่รู้ค่ะ
บะหมี่ไปแล้วเนี่ยกินข้าวหิวข้าวบอกไปเซเว่นหิวข้าวเอาเอาก็เอาสูตรไหนนี่
แบบพี่กับตอกเหมือนเดิมเพิ่ม
แกะให้พลอยหน่อยเอาแกะให้พลอยคนละครึ่งก็ได้พลอยครึ่งหนูครึ่งนึง
แบบนี้ไหม
เออมันคืออะไรชีส
ชีสค่ะ เชดดาร์ชีส
พลอยครึ่งหนึ่งหนูครึ่งหนึ่งใส่ให้พลอยด้วยพลอยกินไหมลูกเอา
ก็แบบนึงนะ
อ่ะลองดูดิอร่อยไหมลองแค่นั้นแหละ
ตักแต่ชีสด้วยนะน้อง
ที่โรงเรียนไม่กินข้าวเหรอเออกินได้เว้ย
มันฝักเค็ม
ฮะ
มันก็ต้องเค็มสิหนู
มันเค็มชีสเค็มเหรอ ไม่จับไม่จับไหนข้าวทิพย์กินยังไงข้าวทิพย์
เมื่อกี้ชิมไปมันก็เผ็ดมาก แต่หนูก็กินได้
เออเอาลอง
เพราะมันไม่ใช่น้ำพริกแมงดา
นั่นมันเผ็ดจัดเนาะเพราะนั้นเผ็ด
ใช่ค่ะเผ็ด
มัมอืมสูตรเด็ด เด็กยุค 5G นี่ เด็กเซเว่นนะเนี่ยนี่เด็กเซเว่นเหมือนกันโอ้ย
ดูตอนจบมันจะเป็นสภาพยังไง
นั่งท่าไหมนั่งท่าไหมนั่งท่าไหม อืมอืมเด็กเซเว่นทูน่าเหรอ
ป้าอร่อยไหมทำแบบนี้ หนูเคยกินตอนเด็กหนูก็เลยบอก